บอกอะไรอย่างนะ ชีวิตคนเราอะถ้าวันหนึ่ง เราไม่ต้องการเงิน เราต้องการความสุขใจ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เรามองหาเรื่องของสุขภาพที่ดี ถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้ต้องการเงินนะ เราไม่อยากตาย เราอยากจะมีชีวิตที่มีความสุข เกิดมาทั้งทีก็อยากให้สุขภาพแข็งแรง ฉะนั้นวันหนึ่งถ้าเรามองข้ามเรื่องของเงิน เราจะรู้สึกว่าเรามองหาเรื่องของความสุขด้านสุขภาพ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณผู้ชมมีลมหายใจโพเพทัสแบบผม แล้วไม่ต้องการเงินอีกแล้ว คุณผู้ชมจะรู้ว่าสิ่งที่มาเติมเต็มคือการแบ่งปัน การให้ที่ยิ่งใหญ่ ให้อะไรก็ได้ ให้ความสำคัญคนอื่น ให้เกียรติคนอื่น แล้วก็รับฟัง หรือว่าให้ความรักความเมตตากับเพื่อนกับคนที่เรารู้จักทุกๆคน แล้ววันหนึ่งคุณผู้ชมจะรู้ว่าการที่เราทำอะไรสักอย่าง หรือหลายๆอย่าง มันไม่ได้เกี่ยวว่าเราต้องการเงิน หรือต้องการตำแหน่งหน้าที่ หรืออยากจะให้คนอื่นยกย่อง หรือยอมรับในตัวเรา แต่เราอยากจะทำเพราะเรามีความสุขที่อยากจะทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำและเราลงมือทำ ในสิ่งที่เราอยากทำและเราลงมือทำ แต่อยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดการพนัน เที่ยวเตะ สูบบุหรี่กินเหล้าอย่างนี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าอยากทำสิ่งนั้นเนาะ อยากทำในสิ่งที่คุณผู้ชมที่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอยากจะทำ ไม่จำเป็นต้องทำมันทุกเรื่องเนาะ ผมอยากจะเรียน ผมก็เรียน ผมอยากจะเรียนภาษา แน่นอนผมอยู่ต่างประเทศมา ผมกล้าพูดว่าผมอยู่ต่างประเทศมาทั้งชีวิต คือตลอดระยะเวลาการอยู่ต่างประเทศ หรือการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน ผมใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนมากกว่าอยู่ในประเทศไทย ฉะนั้นเนี่ยผมก็มีความสุข ในรูปแบบของผม แต่ ผมไม่เคยได้เรียนภาษา อย่างจริงจัง ในชีวิต เลย ผมก็ ในเมื่อผมอยู่ มีชีวิตมีลมหายใจโพเพทัส ผมไม่ได้มองเรื่องของเงิน แต่มองเรื่องของความสุข ที่เราสามารถยิ้มได้แล้วเราอยากจะทำในสิ่งที่เราอยากจะทำภายใต้กฎหมาย ผมก็ ตัดสินใจไปเรียนภาษาครั้งแรก ที่ดูไบ นั่นคือการเรียนภาษาครั้งแรกในชีวิตของผม แต่ถามว่า ความสามารถในการใช้ภาษา ความสามารถในการใช้ภาษาเนี่ย ผม แน่นอนผมอยู่ต่างประเทศ ผมก็เก็บเกี่ยวการเรียนรู้ภาษาเพราะว่าผม ได้อยู่ในประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษา พื้นฐาน เราซึมซับ เราฟังข่าวเราดูโทรทัศน์เราพูดคุยเราได้ทำงานได้รู้จักคน เราได้ใช้ภาษาแบบคล่องแคล่วแบบธรรมชาติ แต่เรารู้ว่ามันยังไม่ได้เติมเต็มความสุขของเรา ผมก็ไปโรงเรียนภาษาเป็นครั้งแรก แต่ผมก็ได้มีโอกาสแค่เรียนภาษาได้แค่ไม่ถึง5อาทิตย์ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น พอเวลาผมได้เรียนภาษา5อาทิตย์ผมก็มีความสุข ผมก็ไปสิงคโปร์ ผมก็ไปโรงเรียนภาษาผมก็เรียนได้แค่2อาทิตย์ผมก็มีความสุขเพราะว่าเราถือพาสปอร์ตไทยเราอยู่ได้แค่1เดือน ทำไมถึงแค่เดือนเดียวเรียนแค่15วันก็เพราะว่าการเรียนเราสามารถแบ่งชั่วโมงเรียนได้ผมกับภรรยาก็เรียนด้วยกันแต่คนละห้อง แต่ผมไม่ได้เรียนแบบต่อเนื่องแต่นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ นั่นคือความสุขคุณผู้ชมก็เช่นกัน อยากทำอะไรล่ะ ถ้าวันหนึ่งเงินไม่ได้เป็นส่วนสำคัญในชีวิตแล้ว หรือวันนี้มันยังจำเป็น แสดงว่าคุณผู้ชมยังอยู่ลำบาก หรือว่ามันมีความสำคัญที่คุณผู้ชมยังต้องทำงานตื่นเช้ารีบไปทำงานนอนก็น้อย ให้กับชีวิตรางวัลกับตัวเองอะไรมากก็ไม่ได้เพราะว่ามีลูกมีหลานมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีคนที่ต้องดูแล ต้องเอาใจใส่ แสดงว่าคุณผู้ชมก็ยังหาความสุขของตัวเองไม่ได้แต่มอบความสุขให้คนอื่น นั่นแสดงว่าคุณผู้ชมก็ยังไม่ได้เจอความสุขของตัวเอง แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเห็นตรงนั้นไวๆ อยากจะเห็นตรงนั้นและอยากจะอยู่สิ่งนั้น คือไม่ต้องทำงานอีกแล้วอ่ะฉันอยากจะมีความสุข อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าก็แค่มีลมหายใจโพเพทัส แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากจะเสกเงินหมื่นเงินแสนก็แค่มีวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ